ทบทวนอีกรอบนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็นงานอะไรนะ วิชาการเมื่อกี้เราตามมาเรื่องของอะไรนะ ตัวที่เป็นทฤษฎีใช่ไหมครับ มาไล่มาตั้งแต่อะไรนะ ตัวทบทวนอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับพอดีเพื่อนอยากให้ทบทวนนะครับ ตั้งแต่ตัวนวัตกรรม นะครับ ไหลลงมาจนสื่อเทคโนโลยี นะครับ ไหลลงมาจนในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็เราก็มาจบตามนโยบาย นะครับ แล้วเราก็มาในเรื่องของนวัตกรรม ในเรื่องของหน่วยต่างๆนะครับ แล้วเราก็เน้นไปที่ นโยบายความปลอดอะไรครับ ความปลอดภัย 4 เรื่องในเรื่องของ ความรุนแรงอุบัติเหตุและละเมิดสิทธิจิตใจนะรายงานไปที่ MOE Safety Center แล้วเราก็มาที่อะไรครับ Leadership เน้นไปที่วิชาการงานวิชาการทั้ง 4 ทั้ง 17 เรื่อง นะครับทำให้เหมาะอะไรใช่ไม่ใช่อย่างที่นำมา จะใช้ระบบทางการหรือไม่ทางการก็ได้นะครับนะ Put the right man on the right job แล้วก็เลือกทางสายอะไรครับ สายกลาง นะครับ X Y Y D อยากให้คนทำงานให้ก็ใช้ทฤษฎี Y ใช้คำชม แต่ถ้าเขาทำผิดระเบียบมากๆ เราก็ใช้ทฤษฎี X อยากได้รับความต่อเนื่องก็ต้องใช้ทฤษฎี Z นะครับ แต่ถ้าไปอยู่ที่ไหนก็ทำตามที่นั่นอยู่ประมงภาคใต้ก็ทำประมงภาค เหนือก็ทำเรื่องป่าไม้อะไรก็ว่าไปนะครับ ให้เหมาะสม นะครับ แล้วก็ใช้คนให้กับงานนะครับดูลักษณะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวการบริหารจัดการสถานอะไรครับ ศึกษานะครับ อีกสัก 10 นาทีนะครับ วันนี้เราต่อไว้นิดนึงเพื่อนมาใช้นิดนึงต่อมาดูในเรื่องของการบริหารงานบุคคล นะครับ นี้ได้เรื่องนี้พอดีแหละก็จะได้จบวันนี้ก็คือ งานบริหารงานบุคคลมีกี่งานย่อยครับ 17 20 ใช่ไหมโอ้โหเราลองมาดูสิครับ ตามหลักการกระจายอำนาจนะครับ อะไรน่าสนใจครับ การวางแผนอัตรากำลังเรื่องแรกที่ต้องพูดเห็นไหม มีครูอนุบาลครูประถมครูมัธยมกี่คน จัดสรรอัตรากำลังเรียงตามลำดับขออะไร การสรรหาและบรรจุแต่งตั้งตามมา57